สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินบังเอิญว่านะคะทำของหล่นเข้าไป ใน ลิ้นชักนะคะ ด้านในสุด แล้วไม่สามารถถอดลิ้นชักออกมาได้ ก็เก็บของไม่ได้นะคะ ก็เลยได้ไป แอบดูคลิปทาง YouTube ของคนอื่น ว่าการถอดลิ้นชักออกจากรางเนี่ยทำยังไงนะคะ วันนี้ก็เลยลองทำเองที่บ้าน แล้วก็ พบว่ามันไม่ยากเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยที่ยังไม่รู้วิธีการ คิดว่าจะต้องใช้ไขควงหรือว่ารื้อ ถอดลิ้นชักถอดรางออกทั้งหมดนะคะ แต่จริงๆแล้ว มันมีตัวล็อกแล้วเราก็แค่คลายล็อกออกเท่านั้นเองค่ะ Lady Engineer นี่นะคะเป็นลิ้นชักระบบรางเลื่อนนะคะ จะสังเกตว่าด้านข้างนะคะจะมี ตัวสลักสีดำแบบนี้ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว ล็อกแล้วก็ปลดล็อกลิ้นชักค่ะ โยก เมื่อกี้ได้ยินเสียงกิ๊กไหมคะ แอดมินกดลงนะคะ ดันเข้าไปก็ได้ยินเสียงเด้งกลับคืนตำแหน่งเดิมนะคะ เอาใหม่ เราโยกลง เป็นลักษณะนี้นะคะ บางตัวก็อาจจะค้างไม่ได้นะคะ แต่ตัวนี้ค้างได้ ซึ่งจะเป็นเหมือนกันทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านขวาค่ะ ค่ะ นี่จะเป็น รางเลื่อนของลิ้นชักทางด้านขวามือนะคะ ก็จะมีแกนของตัวสลักเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อสักครู่นี้เรา กดลงข้างนี้เรากดขึ้นนะคะ แบบนี้ นี่คือปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถดึงลิ้นชักออกมาได้เลยค่ะ สลักเราปลดล็อกแล้วนะคะ ทั้งสองด้าน เราก็ดึงลิ้นชักออกมา แบบนี้เลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นช่องของ ลิ้นชักรางเลื่อนที่เราถอดตัวลิ้นชักออกมานะคะ ก็สามารถหยิบของที่เราทำตกไว้ด้านในออกมา เสร็จแล้วเราก็นำลิ้นชักนะคะ ใส่ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ วิธีการใส่ลิ้นชักกลับคืนนะคะ ก็ ให้ตัวร่องของรางเลื่อนนะคะ เข้าไปในร่องเดิมของมัน แล้วเราก็ดันลิ้นชักกลับเข้าไป เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเปิดลิ้นชักก็จะล็อกเอาไว้เหมือนเดิมไม่สามารถหลุดออกมา นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับผู้ที่ติดตามนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ